วันนี้จะมาสอนการตั้ง assignment งานใน Google Classroom กันค่ะ อันดับแรกให้เข้าไปที่ Google Classroom และกดเข้าไปที่ห้องเรียนนะคะ หลังจากนั้นกดที่ Classwork ค่ะ และให้กดปุ่มสีเขียวๆที่เขียนว่า Create จะมีไอเทมขึ้นมาให้เลือก Assignment ค่ะ และหลังจากนั้นพอเข้ามาที่หน้า Assignment ให้พิมพ์หัวข้อและคำสั่งที่ต้องการให้นักศึกษาส่งงาน เมื่อพิมพ์คำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์อาจจะแนบใบงานหรือไฟล์ที่เกี่ยวข้องเข้าไปที่คำว่า Add ด้านล่างนะคะ และทางด้านขวาจะมีให้เลือกการกำหนดคะแนนและวันที่กำหนดส่งงานค่ะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยและกด Assign ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจ assignment ใน Google Classroom กันค่ะ ให้กดเข้าไปที่ Classwork เช่นเดิม และกดไปที่ assignment ที่อาจารย์ต้องการจะตรวจงาน เมื่อนักศึกษาส่งงานจะเห็นเป็นจำนวนนักศึกษาที่ส่งงานมากี่คนและยังไม่ส่งกี่คนนะคะ และเราสามารถกดเข้าไปดูและตรวจ assignment ของนักศึกษาแต่ละคนได้เลยค่ะ โดยสามารถเปิดไฟล์ที่นักศึกษาแนบส่งงานมาได้นะคะ คลิกเข้าไปที่คนคนนั้นหรือที่ไฟล์นั้นค่ะ ขณะที่อาจารย์ตรวจงานนั้น อาจารย์สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์หรือความคิดเห็นทางด้านขวามือที่เป็นช่อง private comment เพื่อให้นักศึกษากลับไปแก้ไขได้ด้วยนะคะ เมื่อพิมพ์คอมเมนต์หรือสิ่งที่ต้องการให้นักศึกษาแก้ไขในช่องคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่า post นะคะ และหลังจากนั้นให้กด Return คอมเมนต์นี้จะส่งไปให้นักศึกษาคนนี้แล้วค่ะ กด Return อีกครั้งนะคะ สำหรับนักศึกษาท่านอื่นๆ อาจารย์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจ assignment แบบมีคะแนนนะคะ ให้กดเข้าไปที่ Classwork เช่นเดิมค่ะ และกดไปที่ assignment ที่ต้องการตรวจ เมื่อนักศึกษาส่งงานจะเห็นเป็นจำนวนนักศึกษาว่าส่งมากี่คนนะคะ และให้อาจารย์กดเข้าไปที่ assignment ของนักศึกษาท่านนั้นนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นไฟล์งานที่นักศึกษาส่งมา ทางด้านขวาจะมีช่องของการให้คะแนน และก็จะมีช่องที่สามารถที่จะให้ความคิดเห็นหรือสิ่งที่ต้องการให้นักศึกษาแก้ไขนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ในตัวช่อง private comment ได้ค่ะ เสร็จแล้ว อาจารย์ตรวจสอบให้เรียบร้อยและให้คะแนนนะคะ เมื่อให้คะแนนเสร็จเรียบร้อย ให้อาจารย์กด post comment เพื่อให้คอมเมนต์นั้นไปที่นักศึกษา และกด return เช่นเดิมค่ะ สำหรับการ assign งานและการตรวจงานก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดูกันนะคะ